ว่ามันทำให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมทำให้ผิวเราเหี่ยวทำให้ผิวเราแก่นะคะ ซึ่งเป็นความจริงทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวรังสี UV นะคะ มันจะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ D-Skin Channel Channel ที่ทำให้คุณสนุกกับการดูแลผิวและการเลือกใช้ skincare ค่ะ วันนี้ทุกคนเอาใจใคร จริงๆก็เอาใจทุกคนนะ คือคนที่ฟัง D-Skin เนี่ย เชื่อว่าต้องอายุ 25 ขึ้นแน่นอนนะคะ เวลาอายุ 25 ขึ้นเราก็จะรู้สึกแล้วว่าคอลลาเจนที่มีอยู่บนผิวเรามันเปลี่ยนไป แล้วทำยังไงถึงจะช่วยรักษาคอลลาเจนได้พี่ดิว วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงการกินคอลลาเจนนู่นนี่นั่น แต่เรากำลังจะมาพูดถึงวิธีที่เราจะทำยังไง โดยการปรับพฤติกรรมทำตัวของเรานี่แหละทำให้คอลลาเจนนั้นอยู่กับเราไปได้อย่างนานแสนนานนะคะ โอเค คอลลาเจนทุกคนมันก็คือเรียกว่าเป็นเส้นใยโปรตีนในผิวร่างกายเราแล้วกันนะคะ ไม่ใช่มีแค่ผิว คือคอลลาเจนเนี่ยอยู่ตามร่างกายตามส่วนต่างๆ ตามแบบว่าข้อต่อนู่นนี่นั่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาโฟกัสที่คอลลาเจนบนผิวหน้าเราแล้วกัน คอลลาเจนบนผิวหน้าเราอะทุกคน คุณหมอชอบบอกว่า มันจะลดลงไปทุกๆ 1% หลังจากเราอายุ 25 นะคะ คือปีละ 1% หลังจากนั้น เพราะอะไรทุกคน เรามาดูว่าเวลาคอลลาเจนมันถูกสร้างขึ้นนะทุกคน จริงๆแล้วมันมีอายุของมันอยู่ อายุของคอลลาเจนมันจะอยู่ประมาณ 20-30 ปี นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอเขาบอกว่าประมาณอายุ 25 นะคอลลาเจนมันจะลดลง คือจริงๆแล้วคอลลาเจนมันสร้างมาเนี่ยมันก็อยู่กับเราไปนานนานนาน 20-30 ปี แล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อมลง พอมันค่อยๆเสื่อมลงทุกคนมันก็จะมีเอนไซม์ในร่างกายเราเองเนี่ยที่จะไปย่อยสลายอีตัวคอลลาเจนที่มันเสื่อมลงนั้นทำให้คอลลาเจนมันหมดไปเรื่อยๆนะทุกคน ดังนั้นเราก็เลยจะต้องกระตุ้นคอลลาเจนให้คอลลาเจนสร้างใหม่ เราจะต้องรักษาคอลลาเจนนั้นที่เฮ้ยจริงๆมันควรจะอายุ 20 ปี มันควรจะทำยังไงให้มันอยู่ได้นานกว่านั้นหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสการพูดกันคุยกันที่ตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะดิวรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยลดชะลอการเสื่อมสลายไปนะ แล้วก็ทำให้มันมีมากขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่ปัจจัย 3 อย่างทุกคน มันอยู่ที่เราอะ1คือต้องอยู่ดี อย่างที่ 2 คือต้องกินดี แล้วอย่างที่ 3 ก็คือต้องนอนดีนะคะ 3 อย่างนี้ถ้าใครทำได้คอลลาเจนก็จะอยู่กับคุณได้นานนะคะอ่ะเรามาพูดถึงอันแรกก่อน สาเหตุอะไรที่ทำให้คอลลาเจนน่ะมันเสื่อมสลายได้ง่ายมากๆ ทุกคนรู้ ทุกคนตอบได้ตอบซิ รังสี UV แสงแดดนะคะ อย่างแรกเลย รังสี UV แสงแดดเราได้รับการบอกต่อกันมาตลอดว่ามันทำให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมทำให้ผิวเราเหี่ยวทำให้ผิวเราแก่นะคะ ซึ่งเป็นความจริงทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวรังสี UV นะคะ มันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย อนุมูลอิสระคืออะไร คือสารที่เรียกว่ามันสูญเสียอิเล็กตรอน แล้วมันก็เป็นสารที่แบบล่องลอยนะคะ พอสูญเสียอิเล็กตรอนแล้วทุกคนมันก็จะวิ่งไปมันไม่ balance ไม่เสถียรวิ่งไปในส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็จะไปเกาะเซลล์ต่างๆทำให้เซลล์ผิดปกติเป็นมะเร็งบ้าง หรือถ้ามันมาเกาะเซลล์คอลลาเจนทุกคนมันทำให้คอลลาเจนน่ะเสื่อมลงง่ายขึ้นแทนที่คอลลาเจนเราจะมีอายุ 20 ปีแบบมันจะยิ่งเสื่อมมากขึ้นเมื่ออนุมูลอิสระมาเกาะมาจับนะคะ มันเหมือนเป็นตัวแบบคนเร่ร่อนที่แบบมาเกาะแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆแบบตัวถ่วงอะทุกคนทำให้ตัวคอลลาเจนมันสายสั้นขึ้นตัดลงสลายมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการแก้ของการทำให้รังสี UV ไม่มาทำร้ายคอลลาเจนเรามันคืออะไรก็คือการทาครีมกันแดดทุกคนดิวบอกตลอดเวลาว่า skincare routine ที่สำคัญที่สุดคือการทาครีมกันแดด ทาทั้งหน้า ทาทั้งตัว ทาทุกวันไม่ว่าจะออกแดดหรือไม่ออกแดดก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆ แล้วก็ทำให้รังสี UV ไม่มาทำลายคอลลาเจนของเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่ 2 คือตัวอนุมูลอิสระทุกคนที่มันอยู่ในร่างกายจากรังสี UV ดังนั้นเราก็ควรจะกิน antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระทำให้พวกอนุมูลอิสระพวกนั้นเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ การกินสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไร กินผลไม้เยอะๆทุกคน กินผลไม้พวกสีแดงเบอร์รี่ อะไรพวกเนี้ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะนะคะ หรือว่าใครจะกินเป็นวิตามินเป็น supplement ก็ได้ กินวิตามินซีได้ กิน astaxanthin ได้ หรือว่ากินตัวแบบ antioxidant ที่แบบเทพๆเลยนะ อย่างเช่น ตัวที่ดูบอกว่าดูกินอยู่ตลอดเวลาคือเอออนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเทพๆหลายตัว strong มากๆนะคะ มันคือมีพวกสารที่เป็นเคอร์คูมินบ้างล่ะจากตัวขมิ้นใช่ไหมแล้วก็มี quercetin มีตัวที่เรียกว่า fisetin ตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่มีงานวิจัยเยอะมากว่าช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบในร่างกายได้ดีมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะหา supplement หรือว่าอาหารเสริมทานได้เพื่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ข้อต่อไปทุกคนดิวอยากให้ทุกคนเนี่ย ลดน้ำตาล คือเราเนี่ยจะได้ยินว่ากินน้ำตาลแล้วแก่ใช่ไหมทุกคน คือกินน้ำตาลไปแล้วมันไม่ได้แก่เลยหรอกค่ะ กินน้ำตาลไปถ้าสมมติกินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเหมาะสมอ่ะ มันก็สามารถที่จะ อยู่ในร่างกายเป็นประโยชน์กับร่างกายได้แหละ แต่ถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็จะล่องลอยไปในกระแสเลือดของเรานะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะไปเกาะกับเส้นใยคอลลาเจนได้พอมันไปเกาะกับเส้นใยคอลลาเจนนึกถึงว่าคอลลาเจนมันเหมือนเส้นด้ายที่มันแข็งแรงทุกคนพอโดนอะไรมาเกาะมันทำให้เส้นตรงนั้นเนี่ยมันหย่อนมันแบบโดนตัดมันสั้นลงบ้างมันไม่เต่งไม่ตึงบ้างแล้วมันทำให้มันเนี่ยไม่สามารถที่จะขึงหน้าเราได้ตึงเหมือนเดิมนะคะเขาก็เลยบอกว่าตัวน้ำตาลคือตัวร้ายที่จะมาเกาะตัวคอลลาเจนแล้วก็ทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันเสื่อมสลายลงไปได้ซึ่งจริงมากๆเลยทุกคนดังนั้นไม่ได้ให้งดกินน้ำตาลแต่ช่วยลดกินน้ำตาลให้น้อยลงก็จะสามารถที่จะรักษาคอลลาเจนให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะทุกคนข้อต่อไป นอนไม่พอ คนนอนไม่พอแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งมีความเครียดเยอะๆค่ะมันจะทำให้มีสารตัวหนึ่งออกมาเยอะก็คือคอร์ติซอลซึ่งตัวคอร์ติซอลค่ะเรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดละกันเนอะฮอร์โมนตัวนี้ถ้ามีเยอะมันจะมีผลกระทบต่อการผลิตคอลลาเจนร่างกายเรามันจะสังเคราะห์คอลลาเจนใช่ไหมทุกคนตัวเนี้ยมันเหมือนตัวป่วนทุกคนไปป่วนการกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนทำให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดได้น้อยลงนะคะดังนั้นตัวคอร์ติซอลเนี่ยเราต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ผลิตมันหรือผลิตมันให้น้อยที่สุดนะคะโดยการนอนให้พอนอนให้เร็วแล้วก็พยายามที่จะไม่เครียดมากจนเกินไปอันนี้ก็จะช่วยคอร์ติซอลให้ลดน้อยลงแล้วก็ทำให้กระบวนการผลิตคอลลาเจนเนี่ยสามารถผลิตได้เยอะขึ้นได้ด้วยนะทุกคนต่อมาทำยังไงให้คอลลาเจนเนี่ยมันจะได้ผลิตมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากการที่ดิวเคยพูดถึงการทำเลเซอร์หัตถการ Ulthera Thermage อะไรแล้วที่มันช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะวันนี้อยากจะโฟกัสที่การกินมากกว่าดิวอยากให้ทุกคนเนี่ยกินโปรตีนให้เพียงพอการกินโปรตีนให้เพียงพอทุกคนมันมีประโยชน์หรือมันสำคัญยังไงคอลลาเจนมันโดนสร้างโดยสิ่งต่างๆมากมายนะคะแต่สิ่งที่สำคัญในการที่จะไปสร้างคอลลาเจนคือพวกกรดอะมิโนหรือว่าเป็นโปรตีนโมเลกุลเล็กๆๆๆนะคะหลายชนิดการกินเนื้อนมไข่ปลาคือถั่วกินโปรตีนอะไรก็ได้ให้มันหลากหลายทุกคนคือไม่ใช่แบบกินไก่อย่างเดียวกินปลาอย่างเดียวกินถั่วอย่างเดียวนึกออกไหมคือกินทั้งปลานมไข่ถั่วไก่หมูอะไรอย่างเงี้ยคือกินโปรตีนให้หลากหลายพวกเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนได้แล้วนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ากินพวกเนี้ยไม่พอจะกินอาหารเสริมที่มีกรดอะมิโนที่ช่วยสร้างคอลลาเจนก็ได้เดี๋ยวนี้มีคอลลาเจนขายเยอะแยะมากมายซึ่งดิวเคยบอกไปแล้วว่าคอลลาเจนที่ขายอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คอลลาเจนแต่มันคือส่วนผสมที่มีกรดอะมิโนจำเป็นในการสร้างคอลลาเจนนะคะก็กรดอะมิโนสำคัญ3อันถ้าใครยังไม่ลืมนะคะตัวแรกก็คือไลซีนโปรลีนแล้วก็ไกลซีนนะคะพวกนี้จะเป็นกรดอะมิโนหลักที่ช่วยในการ สร้างคอลลาเจนนะคะ ดังนั้นใครจะไปหาอาหารเสริมกิน ก็เอาที่มีกรดอะมิโนพวกนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน มีวัตถุดิบในการกระตุ้นคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โอเคล่ะ วันนี้มาบอกวิธีนะคะ อย่างที่บอกอย่าลืมอยู่ดีนะคะ ด้วยการที่หลบเลี่ยงแสงแดดในช่วงแดดเปรี้ยงๆ 10 โมงถึงบ่าย 3 ทาครีมกันแดดเยอะๆ กิน antioxidant นะคะ กินดีก็อย่างที่บอกว่ากินโปรตีนเยอะๆ กินโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่เสริมการสร้างคอลลาเจนได้ กินวิตามินซี กินสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ และที่สำคัญนอนดีทุกคน การนอนดีจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งคอร์ติซอลนะคะ แล้วก็สามารถทำให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนไม่มีตัวป่วนมายุ่งวุ่นวายนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะสามารถรักษาคอลลาเจนให้อยู่กับเราได้นานแสนนานค่ะทุกคน โอเค วันนี้ลูกไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการสร้างคอลลาเจนให้หน้าเด้งกันได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ